เอ้าเป็นไงบ้าง โอ้โหเนี่ยเข็มขัดดูดิเข็มขัดแชมป์
ยังอยู่ป้องกันป้องกัน
ยังอยู่ป้องกันแชมป์ครั้งที่เท่าไหร่อะน้อง
ครับ ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอเป็นไงมันเสียวไหม
ครับ
ไม่
ก็กดดัน
กดดันทำไมเรื่องไหน เรื่องไหนที่กดดัน
ต้องราคา
วันนี้สามยกเป็นไงบ้างครับ
เรื่อง ราคา
อ๋ออ๋อกดดันเรื่องราคา
ก็
สามยกเป็นไงบ้างน้องสามยกผ่าน
สามยกเป็นไงบ้าง
สามยกก็ยังดู
เรา
สูสี
เรายังไม่ออกอาวุธ
ฮะ
เราจะเร่งสามที
แล้วยกสี่คิดอะไรอยู่ถึงขึ้นมาแบบ
เออ
ยกสี่ก็เปิดเกมตามแผนเลยครับครับ
เปิดเกมตามแผน อันนี้คือคือเป็นไปตามแผนที่วางไว้ใช่ไหมคุณพ่อวางแผนอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ก็วางวางแผนเอาไว้
ครับ
ให้เดินยกสี่
เดินกาเดินไปยกสามอาจถ้า
อ่า
คือยกสี่อาจให้ให้ชนะเลยถ้าไม่ชนะก็ให้แพ้ไปเลยแพ้ขาดไปเลย
อ๋อ อ๋อก็คือนี่คือแผนของพ่อนะปลายยกสามให้เดิน
ครับ ครับ
ยกสี่ก็เดิน ถ้าเกิดทำอะไรไม่ได้ แพ้ก็คือแพ้
แพ้แพ้คือแพ้ไปเลย
ยกสี่เน้นอะไรไปครับ เน้นหมัดป่ะ
แล้ว
ใช่ใช่แล้วเพราะนั้นโดนหมัดแล้วมีอาการ
ครับ อืม
เออเริ่มเริ่มเริ่มเห็นเขามีอาการแต่ยกไหนครับ
โดนโดน
ไปยกสาม
เดินโดนหมัด
ปลายยกสามเห็นเขาตกใจหมัดใช่ไหมอ่าฮะ
ต่อยหมัดตอนนั้นเออคือเรามั่นใจหมัดเราใช่ไหม
ครับ
อย่างอื่นล่ะ
มีเข่ามาเสริมครับ
มาเสริมหมัดด้วยนะผู้ชกเป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ครับ ก็น้องเขามาดีครับเตะอะไรเร็วอยู่อาวุธ
ครับ
ยกยกสี่ถ้าเกิดเราไม่ได้หมัดช่วงนั้นคิดว่าเกมจะออกมาในรูปแบบไหน
ก็น่าจะเหนื่อยกว่ากว่านี้ครับ
อ๋อคือได้หมัดอะนะไอ้ช่วงที่หมดยกสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนที่เขารวมคะแนนเนี่ยตอนนั้นเราเราเราคิดอะไรอยู่
สามหมื่นครับ
ก็
เออ
พี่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 อัด
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่แล้วภาวนาอะไรยังไง
พี่พี่สารอะไรเนี่ย
คิดถึงหลวงพ่อไหม
ชื่ออะไรไม่รู้ชื่อสารหรือชื่ออะไร
ใครอัดฉีด
คิดว่าต้อง
สามหมื่น
ใครอัดฉีด
เอาแชมป์กลับ
อัน
ค่ายได้
คือคิดว่า
อัน
พี่อัด
ต้องชนะใช่ไหม
เพื่อนอัน
เพื่อนพี่อัน
อ๋อคะแนนแรกออกมา
พอดีวันนี้
สี่เก้าสี่แปด
ครับ
ลูกพี่พี่มิตรก็มาอยู่
ตอนนั้นนี่เรามั่นใจแล้วใช่ไหมว่า
ไปดูไบ
นาเสือเลยเป็นรองเยอะ
ตอนนั้นมั่นใจแล้วเออเพราะว่าทำได้ด้วยนะ
ผมกลัวกลัวกลัวราคาบนล็อกอย่างเดียว
เอาพี่เคพี่เค
อ่ะ
มวยเราไม่กลัว
เอา
ก็ถือว่าวันนี้วันนี้ก็ถือว่าในรูปแบบเกมก็คือถ้าที่คนมองบนโลกนี่ถือว่าเราเป็นฝ่ายเดินเลยนะคือมวยด้านเดินถ้าเดินนี่ถือว่ามันได้เปรียบเป็น
เขาอยู่แล้ว
ได้เปรียบ
เป็นไปเป็นนิดหน่อยแล้ว แล้วก็เหมือนที่พ่อว่าเดินไปชกไปแพ้ก็แพ้เลย แล้วก็ทำสำเร็จใช่ไหมอ่ะก็ป้องกันครั้งที่สองไม่ได้
ครั้งแรกครับ
อ่ะครั้งแรกเอาป้องกันครั้งแรกเอา
ครั้งแรกครั้งแรก
น้ำหนักนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะชกได้อีกนานไหมเนี่ยเบียดเนี้ย
แล้วแล้ว ได้ได้นานครับ
นานเลยใช่ไหม
พร้อมป้องกันทุกคนเลย
เพราะว่าเดี๋ยวคู่ต่อสู้เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขออีกทีนึงขอแต่ว่าเดี๋ยวรอทีมงานจัดแล้วกันอ่าก็
อ๋อ
พร้อมพร้อมพร้อมป้องกันให้ทุกคน
อยากจะ
เอาละครับผมอ่ะ
วันนี้ทำสำเร็จแล้วครับอยากฝากอะไรถึงแฟนๆ
เอาเลยครับ
อ่ะฝากให้ชาวโคราช
ที่ติดตามเราเนี่ยครับ
ก็
หน่อย
ขอบคุณนมิตรนครครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อ
เออแต่พี่ไม่เห็นวันนี้
เอ่อ
แล้วก็
คุณพ่ออยู่ข้างนะ
เสียเสียโบ๊ทเสียเนาแล้วก็ครอบครัวเพชรยินดีนะอาจารย์ทีมงานของเพชรยินดีทุกคน
ครับผม
วันนี้เอาแชมป์กลับค่ายเพชรยินดีได้แล้ว
อ่าเอาถามนิดนึงน้องขอโทษนะ น้องห้อยพระอะไรฮะเนี่ยอันนี้อันนี้พระอะไร
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดใช่ไหมฮะวัดช้างให้
พ่อครับพ่อครับ
ก็ทางคลายก็ทางคลาย
ใช่ไหมฮะ อ๋ออ๋อวัดหลวงพ่อตะไคร้อ๋อเอาคุณพ่อลูกทำสำเร็จแล้วเนี่ยอาอยากไปบอกแฟนมวยยังไงเอาบอกได้เลยครับ
พ่อ
ก็ฝากติดตามเพชรเดชเดชเพชรด้วยครับ
ครับ
เราจะทำให้เต็มที่ทุกไฟแพ้ชนะเป็นเรื่องกีฬาเลย สู้สู้เต็มที่
เออเวทต่ำสุดเท่าไหร่ครับตอนนี้
ร้อยสิบสอง
ต่ำสุดสิบสองนี่ตึงแล้วเหรอ
สอง ครับเต็มเต็มเวท
อ่า อ่า ดินเนื้อทองอยากเจออีกทีนึงได้ไหม
พร้อม พร้อมพร้อมพร้อมทุกคนเลยครับ
เออสิงห์เพชร
ได้
พร้อมทุกคน
เจอใครดีกว่าเด็ดสิงห์เพชรกับดินเนื้อทอง
ใครก็ได้ใครก็ได้ร้อยสิบสองต่อยให้หมดทุกคน
ได้หมด ได้ครับ